ยังภาวนาเสียยังจะบอกมาขึ้นน่ะ ภาวนาจังใดก็ได้จังใดก็ได้กับแบบใดก็ได้พุทโธก็ได้สัมมาอรหังก็ได้ อันนี้เขาเว้าเองนี่ <laughs> พุทธเจ้าบ่ได้ว่าจังซั่น <laughs> เนี่ยถึงบอกว่าคันเขาบ่มาเรียนรู้เขาก็คิดว่าจังซี่เฮ็ดจังใดก็ได้ภาวนาแบบใดก็ได้ สัมมาอรหังก็ได้พุทโธก็ได้ยุบหนอพองหนอก็ได้ถามหน่อยว่าอันนั้นเฮ็ดแบบเจ้าว่าน่ะมันสิไปวางขันธ์ห้าตรงใดบัดนี้ ยังจะว่าหนาว การเฮามาภาวนาเนี่ยเพื่อหยังเพื่อวางขันธ์ห้า ต้องจำหลักการตรงนี้ดีการที่เฮามาเพื่อแบบมาภาวนาเนี่ยเพื่อปล่อยวางขันธ์ห้า ไปนั่งพุทโธเนี่ยจะไม่เสียวางขันธ์ห้าจังไดเอา ตอบให้ฟังเนี่ย ไปอัน สัมมาอรหังยังจะว่าน่ะมันสิวางขันธ์ห้าตรงใดบัดนี้ นั่นก็ว่าน่ะละว่าแล้วมันสิวางขันธ์ห้าจังไดบัดนี้อันว่าไปนั่นน่ะมันสิไปวางจังไดบัดนี้
ส่ง ขอโทษนะครับส่งไมค์ตัวนั้นให้คุณลุงหน่อยครับข้างหลังนะครับส่งให้หน่อยครับ
นี่แหละนั่นว่าคันเฮาบ่มาเรียนรู้หลักการของพระเจ้าน่ะเฮาก็สิเข้าใจว่าเฮ็ดแบบใดก็ได้จังซี่อันใดก็ได้จังซี่ ที่จริงมันบ่แม่นต้องเข้าใจว่าหลักการภาวนาตามแบบพระเจ้าน่ะเพื่อ ปล่อยวางขันธ์ห้าเนี่ย วางขันธ์ห้าได้เจ้าก็หมดทุกข์ คันเจ้าวางขันธ์ห้าบ่ได้เจ้าก็ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่คือเก่าจังซี่เนี่ยนะ ต้องเข้าใจดีว่าหลักการเนี่ยพระเจ้ามาสอนตรงนี้ว่าเฮ็ดจังได๋เฮาสิปล่อยวางขันธ์ห้าได้ นี่แหละพระเจ้าต้องรู้ดอกมีวิธีเดียวนี่พระเจ้ามาสอนก็คือ เฮ็ดให้มันตรงตามคำสอนของพระเจ้าเนี่ยเฮายังสิวางขันธ์ห้าได้ คันกับผู้อื่นอย่างนั้นเพิ่นว่าน่ะเพิ่นว่าน่ะ ต้องไปถามเพิ่นว่าเฮ็ดแบบนั้นมันสิวางขันธ์ห้าได้จังได จะต้องกล้าถามเพิ่นซะก่อน <laughs> อาจารย์ที่สอนมานั่นน่ะ มีคำบริกรรมไปเนี่ยมันสิวางขันธ์ห้าจังไดเนี่ยถามเพิ่นจักหน่อยเนี่ยนี่เนี่ยเฮ็ดจังไดมันสิเบื่อขันธ์ห้าได้จังซี่เฮาก็ต้อง มีองค์ความรู้ตัวนี้นำจังซี่
ขอบคุณครับ
พระอาจารย์เจ้าค่ะที่ว่าพุทโธเนาะเจ้าค่ะเพื่อรวม สติเราอะพระอาจารย์แล้ว เราจะพุทโธไปสักพักหนึ่งแล้วจิตเราจะรวมแล้วพุทโธก็หายเจ้าค่ะพระอาจารย์
เดี๋ยวหามันบ่หายนี่บัดนี้
เอาก็ปฏิ
หามันตายก่อนดิ
<laughs> เมื่อมันตายก่อนเนาะ
นี่จะไปคิดง่ายปานนั้นอันนั้นหลักการแต่ว่า คันมัน บ่ทันไปฮอดพันน่ะคันมันวางบ่ทันได้น่ะเกิดเขาพูดออกโทษสองเที่ยตายตอนนั้นนะแต่ว่าเจ้าสิไปไสบัดนี้เอา
ยอมรับเจ้าค่ะ
นี่จะไปคิดว่าเฮ็ดไปแล้วมันสิวางได้เองน่ะวางแล้วมันสิไปไสอีกบัดนี้ วางพุทโธแล้วมันสิไปไสบัดนี้นี่ถึงบอกว่าเขาก็ต้องงั้นสาวไปให้มันสุดทางซะก่อนว่า พุทโธน่ะมีคำบริกรรมน่ะมาสิวางขันธ์ห้าได้จังไดเนี่ยเราต้องเข้าใจหลักการตัวนี้ก่อน การมาภาวนาตามแบบพระเจ้าเนี่ยเพื่อหยังเพื่อให้วางขันธ์ห้าเพื่อให้เห็นความจริงของขันธ์ห้าว่ามันบ่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันเป็นอนัตตานี่แหละคำตอบของพระเจ้านั่นน่ะ คันเราเห็นตามความเป็นจริงจังซี่เฮาก็สิวางมันได้จังซี่ แต่ว่าในเมื่อเฮายังมีคำบริกรรมอยู่เนี่ยมันสิไปวางขันธ์ห้าจังไดนี่เนาะ เนี่ยเฮาก็ต้องตอบตัวเองให้มันได้ต้องถามเพิ่นว่าอันบริกรรมเนี่ยที่สอนบริกรรมต่างๆเนี่ยมันสิวางขันธ์ห้าได้จังไดจังซี่ คันเพิ่นอธิบายให้ฟังเนี่ย มันก็อยู่กับความคิดนั่นแหละแม่นบ่ บริกรรมเนี่ยพุทโธอย่างก็สร้างเนี่ยมันอยู่กับสัญญาอยู่กับสังขารนี่เลย ในเมื่อวิญญาณไปตั้งอยู่กับวิญญาณกับสัญญากับสังขารเนี่ย ที่ตั้งวิญญาณมันมีอยู่แม่นบ่ที่ตั้งมีน่ะคือภพมันเนี่ย พอมีภพอีหยังตามมาบัดนี้ ก็ชาติแม่นบ่บัดนี้แม่นบ่พอมีภพจะมีชาติแม่นบ่ พอมีชาติอีหยังตามมาบัดนี้ ชรามรณะเดี๋ยวตามมามันสิออกมันสิบ่ <laughs> ในเมื่อมันสร้างการเกิดอยู่ตลอดโดยการเกิดมันสิมีบ่เจ้าว่า
มาจาก แก้งคอ
มันก็มีการเกิดมี พอมีเกิดเลยอย่างตามมาแล้วบัดนี้ที่สุดของการเกิดขึ้นหยัง
คนนี้น่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ
มาแถวบ้านพันเตนั่น
ก็ถึงบอกว่าเฮ็ดจังไหนยังสิบ่แก่บ่ตายก็บ่พระเจ้าบอกมีทางเดียวคืออย่าเกิด อย่าเกิดเฮ็ดจังไหนอย่าให้มันมีหม่องเกิดก็คืออย่าให้มันมีภพนี่มื้อนี้ที่สิมาเว้าเรื่องภพนี่เนี่ย
รถมาเอง อยู่หนองสงหรือหนองสง
เราจะได้เข้าใจว่าคำว่าภพของพระเจ้าเนี่ยคือสถานที่เกิด
ไม่แถวนี้แหละ
ที่ตั้งของวิญญาณเพื่ออาศัย สร้างการเกิดนี่แหละคำว่าภพคำว่าภพนี่
ท่านบอกว่า10 กิโล
เกิดย้อนว่ามีสถานที่เกิดนี่ คันบ่มีสถานที่เกิดการเกิดก็บ่มี คันบ่มีการเกิด แก่เจ็บตายก็บ่มีจังซี่หลักการของพระเยซูบาทนี่นะ เราจะได้เข้าใจนะเฮามาภาวนาเนี่ยเฮามาปฏิบัติเพื่อหยังต้อง เข้าใจซะก่อนว่ามาปฏิบัติตามแบบพระเจ้าเนี่ยเพื่อ ปล่อยวางขันธ์ห้า ปล่อยวางอุปทานความยึดในขันธ์ห้ามาได้เนี่ยพระเจ้าว่าคันวางขันธ์ห้าได้มันก็หมดทุกข์ ทุกข์เพราะมายึดขันธ์ห้า คันวางขันธ์ห้าได้ก็หมดทุกข์สิวางได้แต่ไหนต้องเห็นความจริงของมันพระเจ้าความจริงของขันธ์ห้าคือ มันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันเป็นอนัตตาเนี่ยคำตอบพระเจ้าตอบไว้ให้แล้วแต่ว่าเฮ็ดจังได๋เฮาสิเห็นตามความเป็นจริงตามที่พระเจ้าตรัสไว้จังซี่เนี่ย คันเห็นตามความเป็นจริงมันก็ปล่อยวางได้นี่นะ <laughs> แต่คันเฮาเห็นผิดเนี่ยมันก็ยังบ่หลุดพ้นนี่ล่ะนี่นะ บ่หลุดพ้นว่าสิยังบ่เท่าใดเด้บัดนี้เจ้าไปสอนเขาต่อ เจ้าไปสอนเขาต่อเจ้าได้อานิสงส์อีหยังนรกหนึ่งกลับนี่มันเจ้าได้ของแถมนี่ในการไป ถ่ายทอดบอกสอนสิ่งที่พระเจ้าบ่ได้บอกสอนนี่นะ ไปสอนในผู้อื่นให้มีคำบริกรรมเนี่ยพระเจ้าบ่เคยสอนคำบริกรรมนั่นน่ะแม่นบ่
คือขอโอกาสครับอาจารย์
อืม
ถ้าเราเป็นโยมอะครับ
อืม
เนื่องจากว่าเราไปฟังพระที่ท่านปฏิบัติสายวัดป่ามาใช่ไหมครับ
อืม
แล้วส่วนใหญ่นะท่านก็จะสอนคำบริกรรมเวลาให้เรานั่งสมาธิ
อืม
อาจจะพุทโธพุทโธหรือว่ายุบหนอพองหนอ
อืม
อรหังสัมมาอะไรประมาณนี้นะครับ
อืม อืม
เสร็จแล้วพอมีคนมาถามเราว่าเวลานั่งสมาธิอะทำยังไงคุณตาเนี่ยไอเราก็ไปเรียนมาแบบนี้เลยเราก็บอก
อืม อืม อืม
พุทโธพุทโธอรหังสัมมา
อืม
อย่างนี้สิ่งที่เราได้คือนรกหนึ่งกัปใช่ไหมครับ
เอาได้ของแถมแล้ว
ได้ของแถมเพราะว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้ให้มีคำบริกรรม
ใช่
แต่เราอะไปบอกเขาให้มีคำบริกรรม
อืม
อย่างนั้นอยู่เฉยๆน่าจะดีกว่านะครับ
เนี่ยว่าต้องสอนไปดีกว่า
ไม่ต้อง
ท่านหู้บ่จริงเนี่ยจะไปสอนกันยังว่าหนนมันเสี่ยงตัวนี้เนี่ยพระเจ้าต้องบอกว่าเนี่ย
แต่ทีนี้ขอโอกาสอีกนิดหนึ่งพระอาจารย์
ภิกษุ อืม
ถ้าสอนไปแล้วล่ะครับคราวนี้ก็มันบอกไปแล้วทีนี้เราจะทำยังไงจะให้มันรอดจากนรกหนึ่งกัป
ก็ต้องแก้ไขใหม่อ่ะก็ต้องเลิกนะใช่ไหม
ครับ อ๋อครับ
จะสอนก็ต้องมาศึกษาให้ดีว่าพระเจ้าสอนยังไงเนี่ย
ก็ต้องทำตัวเองให้เป็นโสดาบันให้ได้ถ้าเป็นโสดาบันนี่คือรอดใช่ไหมครับ
อืม ใช่ใช่ใช่
อ๋อครับสาธุครับ
นั่นแหละนั่นแหละ
ครับขอโอกาสครับท่านพระอาจารย์ครับ
อย่า อืม
ผู้ที่เข้ามาฟังเนี่ยนะครับผู้ที่สดับนะครับ
อืมอืม
ควรจะเข้าใจคำว่า ความคิด ความเห็นและความเป็นเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงอย่างนี้ ใช่หรือไม่ครับท่านพระอาจารย์ครับ มันมีข้อแตกต่างกันไหมระหว่างความคิด ความเห็นและความเป็น สามอย่างนี้ครับท่านพระอาจารย์
โอ้ถ้าจะเอาตรงๆก็คือความคิดก็คืออะไร
เจตสิกใช่ไหม
ไม่ใช่
หรือยังไงครับ
ถ้าความคิดตามแบบพระเจ้าก็คือสัมมาสังกัปปะนั่นแหละใช่ไหม
อ๋อ
ถ้าจะเอาความคิดเนี่ยก็คือ อย่าคิดเรื่องกามพยาบาทเบียดเบียนอย่างเงี้ยถ้าจะเอาตรงๆตามคำของพระเจ้านะ ความเห็นก็ต้องเห็นว่าอะไรอย่างน้อยเห็นว่าการทำทานมีผลการบูชามีผลโลกนี้มีโลกหน้ามีวิบากกรรมที่สัตว์ทำดีทำชั่วมีอย่างเงี้ยก็เป็นสัมมาทิฏฐิเบื้องต้นเป็นความเห็นที่ถูกต้องเบื้องต้น แต่ถ้าเจ้าเห็นผิดจากนี้ก็เป็นมิจฉาทิฏฐิเนี่ย ใช่ไหมคำว่าความเห็นก็ต้องเห็นแบบนี้ อย่างน้อยๆก็ต้องมีความเห็นว่ากรรมดีกรรมชั่วมี โลกนี้โลกหน้ามีชีวิตหลังความตายมีอย่าไปคิดว่าตายแล้วก็จบกัน มันยังมีต่ออีกอยู่นี่เนี่ยถ้าเรามาเรียนรู้จริงๆเนี่ย มันยังไม่จบ แม่นบ่ ซุมเฮาเข้าใจว่าตายแล้วก็แล้วกันมันแม่นอยู่เว้าเรื่องร่างกายน่ะแม่นบ่แต่ว่าความเป็นเฮามีร่างกายอย่างเดียวบ่บ่นี่ มี ความเป็นเฮามีหยัง ขันธ์ห้าแม่นบ่
ใช่ค่ะ
คุณยายๆอันร้อยเอ็ดรู้จักบ่ขันธ์ห้า รู้จักบ่ขันธ์ห้า ฮะ มีหยังในขันธ์ห้า
ขันธ์ห้ามีรูปมีเวทนา อ๋อครับผม
คุณยายตอบนะคะ
เจ้าละตอบ
ขอฟังเสียงคุณยายค่ะขันธ์ห้าค่ะ
มีรูปเวทนาค่ะ
ยังอีก
มีรูปมีเวทนาค่ะ
สองเลยสาม
มีสัญญา
สัญญา
มีสังขารวิญญาณ
ครบค่ะ <laughs> ครบค่ะ
นั่นแหละ เนี่ยแต่ความเป็นเฮาน่ะมันบ่ได้มีร่างกายอย่างเดียวไม่มีหาอย่างมันบ่ รูปพังร่างกายพังอย่างเดียวความเป็นเฮาอีกสี่อย่างมันยังเหลืออยู่นี่นะมันบ่ได้พังไปย้อน บ่ได้พังไปพร้อมรูปโดดเด่นนี่นะ เชื่อเกิดเนี่ยมันอยู่เปียอยู่อีกสี่ขันธ์ไปเนี่ยมองสิไปสร้างการเกิดมันนี่ ตราบใดที่ยังดับเชื่อเกิดบ่ได้นั่นน่ะบอกการเกิดไม่มีแน่นอนเดี๋ยวเจ้าบ่ญาติต้องญาติดอกว่าเจ้าสิบ่ได้เกิด การเกิดไม่มีแน่นอน
พระอาจารย์ท่านก็ พระอาจารย์วัดป่าก็สอนเหมือนกันนะ
อืม
ให้วาง ขันธ์ห้า
อืม
แล้วให้ดูจิต
อืม
ให้ดูจิตให้ลงให้ดูจิตค่ะ
อืม
ให้จิตน้อมดูจิต
อืม
ให้สติจับจิตจ่อที่จิตให้จิตอยู่แต่จิตก็นิ่งนะคะ
อืม
จับมันนิ่ง นิ่งไม่ไปไหนค่ะ
นิ่งแล้วยังไงบัดนี้ นิ่งแล้วจะวางจิตยังไงบัดนี้
นิ่ง ก็ดูอย่างนั้นแหละค่ะ เพราะสติจ่ออยู่ที่จิต
อืม
เห็นแล้วก็ว่างค่ะ
อืม
ว่าง ว่างไม่เห็นอะไรอีกล่ะว่าง
อืม
เป็นจิตเห็นแต่จิตค่ะ
อืม นั่นละย้อนบ่ฮู้ว่าว่างน่ะมันไผเป็นผู้ฮู้ว่างอีกที่นึงบัดนี้ เฮาไปบ่ถึงว่ามันไผเป็นผู้ฮู้ว่างตรงนั้นบัดนี้เนี่ย สอนน่ะไปอยู่กับความว่างจังซั่นว่างจังซั่นอันสิเว้าตาม ธรรมะของพระเจ้าก็คือว่างจังซั่นก็คือว่างจาก รูปก็เป็นอีหยังอากาสานัญจายตนะ ก็ไปเป็นสมาธิระดับอรูปขึ้นไปอีก ตายตอนนั้นก็ไปใส่ อากาสานันตายตนะปุ่นนั้น 20,000 กัปปุ่นขั้นเจ้าตายตอนนั้นนะ มันบอกแม่นว่ามันสิแล้วเด้เดี๋ยวอันซ้ำนั่นน่ะก็ต้องบอกว่ามันต้องเข้าใจให้สุดว่า อันว่างของเจ้าเนี่ยมันยังมีวิญญาณเป็นผู้ฮู้อยู่มีจิตเป็นผู้ฮู้ว่าความว่างตรงนั้นอยู่ เดี๋ยวสิ่งสุดท้ายก็คือต้องมาวางเนี่ยวางจิตวางวิญญาณตัวนั้นน่ะมันสิวางมันจังไดเนี่ยคือเรื่องสำคัญที่เขาต้องมาเรียนรู้กัน
ขอโอกาสครับอาจารย์คะก็คือ
อืม
อันที่หนึ่งเลยต้องรู้วัตถุประสงค์ก่อน
ใช่
เรามาปฏิบัติมรรคแปดมาทำสมาธิวัตถุประสงค์เพื่ออะไรเพื่อให้ได้เนวสัญญาไหม
อืมอืม ใช่ อืม
อยู่แค่นั้นหรือวัตถุประสงค์เพื่อการหลุดพ้นที่พระเจ้าท่านตรัสไว้อะค่ะนั่นณตอนนี้ต้องให้เข้าใจ
ใช่ อืมใช่ นั่นแหละนั่นแหละ
ข้อเริ่มต้นตรงนี้
ใช่
ค่ะ
เนี่ยต้องบอกว่าต้องเข้าใจแท้ๆก่อนว่า มันสิหลุดพ้นก็ต้องว่างขันธ์ห้าไม่ได้ก็ต้องเข้าใจว่าคำว่าจิตกับคำว่าวิญญาณเนี่ยมันคือตัวเดียวกัน อย่าไปคิดว่าจิตอย่างหนึ่งวิญญาณอย่างหนึ่งผู้รู้ต่างหากอย่างหนึ่งเนี่ยเสียเลย สามตัวเนี่ยให้เข้าใจว่ามันคือหนึ่งในขันธ์ห้าไปสิให้เขาต้องว่างเนี่ยเสียผมว่าปฏิบัติเบิ่งจิตไปเพื่อให้ ได้จิตเดิมแท้ได้จิตประภัสสรอย่างแต่บอกคันยังมีจิตอยู่เนี่ยมันบ่มีทางสิไปหลุดพ้นได้เลยก็ต้องเข้าใจอย่างซี่เนี่ย
ครับขออนุญาตครับท่านพระอาจารย์ครับ
อืม
ยังมีบางสำนักก็ยังสอน เพิ่มเติมเข้าไปอีกว่าจิตเป็นของเราจิตคือเรา
นั่นแหละนั่น
นะครับนี่อย่างนี้มีครับ
ก็จิตของเราเนี่ยแหละมันถึงหลุดพ้นไปไม่ได้เราก็เลยมาเวียนตายเวียนเกิดอยู่เนี่ย
ครับผม
พระเจ้าถึงบอกสัตว์เนี่ยไม่เคยปล่อยการยึดถือว่าจิตเนี่ยว่ามันเป็นเรามาตลอดกาลช้านานเนี่ย เลยตัวจิตนี่แหละเป็นตัวไปสร้างการเกิดบนนี้ นี่ต้องบอกเขาต้องมาเรียนรู้ตรงนี้ว่าการสร้างเกิดการเกิดใหม่เนี่ยพระเจ้ามันเหตุงานกันแบบใดขันธ์ห้ามันทำงานกันแบบใดเสีย ถ้าโมโหกระบวนการทำงานกันแบบนี้เลยเราก็วางมันทีละอย่างวางทีละอย่างไปสุดท้ายสิต้องวางคือวางจิตให้มันได้นี่สินี่สิจบ คันวางจิตบ่ได้ก็ <laughs> อย่างหน่อยๆก็ อนาคามีเหรอยังก็ยึดจิตอยู่นั่น อันนี้เนี่ยประมาณว่าคันเฮ็ดตรงตามแบบพระเจ้าดิ คันเฮ็ดบ่ตรงกันเอาอีกแล้วพอดี <laughs> เสียเวลาไปอีกนี่นี่ นี่นึกบอกมันเหตุผลว่าเป็นอย่างเขาต้องมาศึกษาเฉพาะคำสอนพระเจ้าเขาจะได้ข้อมูลที่มันถูกต้องนี่นะ
เพราะฉะนั้นเราต้องกลับมาตรงท่อนแรกก่อนเลย
อืม
ความเห็นชอบใช่ไหมคะพระอาจารย์แล้วเราถึงจะ
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละ
ดำริถูกคือถ้าเห็นถูกเราก็จะดำริถูกแต่เมื่อใดที่เห็นผิด
ใช่ อืมใช่ อืม
เราก็ไปคิดไว้ที่เห็นผิดนะคือสิ่งที่ถูกค่ะพระอาจารย์ค่ะ
ใช่ใช่นั่นแหละนั่นแหละ เนี่ยถึงบอกว่าจะไปเว้าจังใดก็ได้เสียจะเว้าปฏินี้ <laughs> อันบริกรรมอันการภาวนาเฮ็ดจังใดก็ได้เด้อคือกันนั่นแหละอย่าไปเว้าคำนี้อย่าไปเว้ามันบ่คือกันนี่แหละ อืม อืม <laughs> ตัวลูกหลานนะสิเจ้าของบ่พอเจ้าของในนรกนึงกลับอีกต่างหากคนนี้บัดนี้ เดี๋ยวต้องบอกกันนั้นเขาจะไปบอกสอนผู้อื่นน่ะมาตรวจสอบเบิ่งก่อนว่าสิ่งที่เขาบอกเขาน่ะมันตรงบ่ตรงติดตามที่พระเจ้าบอกไว้บ่นั่นสิ
เดี๋ยวจะเป็นบุรุษคนสุดท้าย
เนี่ยถึงบอกว่ามัน นี่แหละพระส่วนหลายเนี่ยย้อนบ่ได้มาศึกษาคำสอนพระเจ้าเนี่ยเขาก็สอนผิดๆไปเนี่ยเขาบ่ได้ฮู้โทษวัด เพื่อจะว่าเหตุให้ เกิดสังฆเภทเนี่ยสงฆ์แตกแยกเนี่ยพระเจ้าพระนนท์ถามเนี่ยย้อนนี่อย่างเพื่อจะว่า ไปแสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้ภาสิทธิ์ว่าตถาคตภาสิทธิ์ ไล่ขึ้นมานั่นแรกไปแสดงธรรมว่าไม่ใช่ธรรม สิ่งที่เป็นธรรมไม่ใช่ธรรมแสดงสิ่งที่ไม่ใช่ธรรมว่าเป็นธรรม แสดงสิ่งที่ไม่เป็นวินัยว่าเป็นวินัยแสดงสิ่งที่เป็นวินัยว่าไม่ใช่วินัย แสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้บัญญัติว่าตถาคตบัญญัติแสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้ภาสิทธิ์ว่าตถาคตภาสิทธิ์ แสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้ประพฤติปฏิบัติมาว่าตถาคตประพฤติปฏิบัติมาเนี่ยพระเจ้า เหตุจังเสียเหตุให้สงฆ์แตกแยก แล้วพระเจ้าบอกว่าการที่เหตุให้สงฆ์แตกแยกน่ะมันมีอย่างหนึ่ง เพื่อจะว่า บุคคลนั้นทำมหาชนให้เสื่อมเสียทำมหาชนให้หมดสุขนำพามหาชนไปสู่ความพินาศ และตัวเขาเองจะประสบสิ่งไม่ใช่บุญเป็นอันมาก และเขาเป็นผู้ทำพระสัตว์ทำให้อันตรธานและเสื่อมสูญไปเนี่ยพระเจ้าว่าจังซี่ พระนนท์ก็เลยถามต่อว่าสิ่งที่ประสบบุญไม่ใช่เป็นอันมากคืออย่าง พระเจ้าเขาจะไปตั้งอยู่ในนรกตลอดยิงกับ เยียวยาไม่ได้เนี่ยแก้ไขบ่ได้ คันเจ้าบ่เปลี่ยนความเห็นตรงนั้นนั่น เนี่ยยังบ้านเฮาซุมื้อเนี่ยอีหยังน้ำพุทธมนต์แม่นบ่พุทธาภิเษกนี่สิ พระเจ้าบ่เคยพาเฮ็ดจากเที่ยนี่ถึงเอาชื่อพระเจ้าไปใส่จังซี่เนี่ยซุมนี้คันบ่เปลี่ยน ได้อานิสงส์นรกหนึ่งกับนี่นะ <laughs> แม้แต่การสอนนั้นการ ปฏิบัติคือกันมีคำบริกรรมแต่พระเจ้าบ่เคยมีคำบริกรรมเดี๋ยวไปอ่านเบิ่งโลดถ้าเป็นคำสอนของพระเจ้าเนี่ยแม่นบ่อานาปานสติเนี่ยพระเจ้าสอนอย่าง ภิกษุไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้สู่เรือนว่างก็ตามนั่งคู่ขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรง ดำรงสติเฉพาะหน้าเธอนั้นมีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาว หายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าออกยาว หายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้นหายใจออกสั้น ก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้นพระเจ้าไม่ได้สอนแบบนี้ไม่ได้บอก เขาพุทธออกโทเขา ยุบหนอพองหนอเขาสัมมาอรหังนี่สิพระเจ้าไม่เคยสอนนี่
เพิ่นเอามาจะใส่สันเจ้าค่ะ
ก็คิดกันเอาเองนี่แหละเนาะก็คิดว่าที่แหนจิตมันอยู่ยังย้ายละวานหล่ะนั่นน่ะ จิตมันบ่อยู่ให้อยู่กับลมมันบ่อยู่ก็ต้องเอาคำบริกรรมมากำกับข่าวพุทธออกโทนี่สิ ข่าวพุทธออกโทยังบ่อยู่ก็อันพุทโธไปเลยบ่ต้องเอาข่าวต้องออกแล้วพุทโธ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 ไปจังซี่มันอยู่จังซี่
ถ้าจิตมันอยู่มันนิ่งเลยนะอาจารย์
นิ่งเลยสิเฮ็ดจังไดบัดนี้นิ่งเฮ็ดจังไดต่อบัดนี้นี่เนี่ยแต่คำตอบเขาก็ต้องตอบให้ตัวเองว่าเฮ็ดให้มันจิตนิ่งเลยสิเฮ็ดอีหยังต่อจังซี่เนี่ยนะ
ก็บ่จักคำสิเฮ็ดล่ะค่ะ
เนี่ยเฮ็ดจังไดสิวางจิตได้ดีเนี่ย
มีแต่เบิ่งค่ะมันก็มันนิ่งมันนิ่งอยู่จังซั่นค่ะมันบ่ไปไสมันนิ่งค่ะ
นิ่งแล้วสิวางมันจังไดบัดนี้
แล้วมันก็บ่ออกข้างนอกออกไปไสค่ะมันนิ่ง
ก็จังว่าแล้วนิ่งนิ่งแล้วมันสิวางมันจังไดบัดนี้เห็นเฮ็ดให้มันนิ่งแล้วสิวางมันจังไดบัดนี้
คือจะเอาประโยชน์จากความนิ่งได้อย่างไร
นี่ นั่นน่ะสิเอาประโยชน์จากมันจังไดบัดนี้
ใช่ไหมคะ